สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel พามาเดินตลาดหาซื้อกับข้าวจ้า มื้อนี้แม่โจ้จะพาทำเมนู แกงอ่อมหมูใส่ฟักทองจ้า เดินเข้ามาในตลาดกันจ้าพี่น้อง เบิ่งเพลินๆเนาะค่ะ เลือกซื้อของ ซื้อวัตถุดิบนำแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ แม่โจ้ก็ว่าจะซื้อหมูก่อนเนาะจ้ะเนาะ เฮาจะแกงอ่อมหมูใส่ฟักทองจ้า ก็เลยว่าจะพาพี่พาน้องซื้อหมูก่อนเนาะค่ะ นี่ร้านนี้สะดุดตาจ้าพี่น้อง เฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าแม่โจ้จะใส่ส่วนใดเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นส่วนสามชั้นเนาะจ้ะ เอาเป็นหมูสามชั้นเนาะพี่น้อง มันจะแซ่บเนาะค่ะ ถ้าเฮาแกงใส่ฟักทองจะเข้ากันดีจ้ะพี่น้อง บางท่านอาจจะใส่สันนอกสันใน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบความมักของแต่ละท่านแต่ละบ้านเลยเด้อจ้ะ แม่โจ้ก็มาจะใส่เป็นหมูสามชั้นเนาะ บางท่านก็จะใส่ซี่โครงอิหยังซี้เนาะค่ะ เนื้อก็งามงามจ้ะพี่น้อง เอาตามความชอบความมักของพี่ๆน้องๆเลยเด้อจ้ะ ค่ะ หมูสดใหม่ค่ะพี่น้องร้านนี้เนาะ แม่โจ้ก็ซื้อเพิ่นประจำเนาะค่ะ นี่ค่ะ เนื้องามงามจ้ะพี่น้อง ชมเพลินๆเด้อค่ะ ตลาดสดตอนเช้าจ้ะพี่น้อง แม่โจ้อัดคลิปวิดีโอไว้เนาะค่ะ วันนั้นที่ 15 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 15 มกราคม 2568 จ้ะ เป็นมื้อที่อัดคลิปเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง แม่โจ้ก็พาเดินเบิ่งผักเบิ่งหมี่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็จะต้องใส่ใบแมงลัก ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้นหอมเนาะจ้ะ นี่แม่โจ้ก็พาเบิ่งต้นหอม แล้วก็ซื้อใบแมงลัก ซื้อผักต่างๆเนาะค่ะ ซื้อไปเผื่อไว้ถ้ากินมื้อหลังนำเนาะ เพราะว่ามาตลาดใหญ่ก็ซื้อเยอะๆไปโลดเนาะจ้ะ มาแล้วก็ซื้อเยอะซะหน่อยจะบ่ได้เสียเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามาเฮาก็อยากได้ซุแนวล่ะเนาะจ้ะ นี่มะระก็งามๆจ้ะพี่น้อง จะพาพี่พาน้องเฮ็ดเป็นแกงอ่อมหมูแซ่บๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าฟักทองมาแต่บ้านแหมจ้ะ ก็เลยว่า เออ งั้นเฮาก็หาเมนูที่ได้ใส่ฟักทองแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าคนก็เยอะๆค่ะ พี่น้องก็เบิ่งตลาดเพลินๆม่วนๆ เดินตลาดหากับข้าวกับน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตลาดเช้ารัตนากรชลบุรีเนาะค่ะ ทีนี้เฮาก็เดินตลาดให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศเพลินๆไปก่อนเนาะค่ะ เฮาก็สิได้หาวัตถุดิบนำกันนี่ พริกก็งามพี่น้อง พริกจินดา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาแกงอ่อมหมูจ้า แกงอ่อมหมูใส่ฟักทองจ้า ฟักทองของเฮาเนาะจ้าพี่น้อง คือต่างๆเนาะค่ะ ส่วนผสมเนาะ อันนี้ก็เครื่องแกงเนาะจ้ะ ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า มีข่าหนึ่งแหง่งน้อยๆเนาะจ้ะ หอมแดงกระเทียม พริกแห้งจ้า แล้วก็พริกสดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็แม่โจ้ใส่เป็นหมูสามชั้นเด้อจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นมันรู้สึกว่าจะแซ่บกว่าเนาะค่ะเนาะ เอาตามพี่น้องมักเลยเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีอันผักอีตู่เนาะค่ะ หรือผักคุณตู่ใบแมงลักจ้า ค่ะ ต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เฮามาเฮ็ดประกอบอาหารกันเลยเนาะจ้ะ แม่โจ้จะพาหั่นหมูก่อนเนาะจ้ะเนาะ หั่นหมูแล้วเฮาก็จั่งหั่นผักเนาะจ้ะ แม่โจ้มักใส่เป็นหมูสามชั้นเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมักใส่เนื้อสันนอกสันในหรือหมูแดงก็เอาตามที่พี่น้องชอบเลยเด้อจ้ะ แม่โจ้ว่าหมูสามชั้นมันมีความแซ่บกว่ากัน <laughs> ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะ ที่ว่าแกงใส่ฟักทอง เพราะว่าฟักทองมาแต่บ้านแหมจ้ะพี่น้อง มาแต่บ้านนอกเฮาพุ้นละ ขอนแก่นเนาะจ้ะ อันบ้านแม่โจ้เนาะ อันที่จริงเพื่อนบ้านเพิ่นเอามาให้แหมจ้ะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาฝากเนาะ เป็นของฝากก็เลยย้านมันเน่าก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นฟักทองแก่จัดเนาะพี่น้อง ฟักทองแก่จัดก็ย้านเพิ่นเน่าเพิ่นหยังเนาะ เฮาก็ย้านเพิ่นกลับบ้านเก่าก่อน <laughs> ก็เลยต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ โจ้ก็เลยสิพาหั่นหมูก่อน หมูก็โอเคอยู่จ้ะ หั่นพอไปได้อยู่ บางเจ้าก็สิหั่นยากเนาะจ้ะ มันหยาบ <laughs> อันนี้ก็โอเคอยู่ หมูซื้อมามื้อเช้านี่แหละจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าเนาะ ไปตลาดสด ตลาดสดตอนเช้ารัตนากรเนาะจ้ะ เพิ่นของสดจ้ะพี่น้อง สดใหม่ทุกวัน ค่ะเฮาก็เรียบร้อยนะจ๊ะหมูพร้อมนะคะ ทีนี้เฮาจะมาหั่นผักจ้ะพี่น้อง ก็เป็นฟักทองนะจ๊ะเฮามาหั่นฟักทองเด้อพี่น้องเด้อ ฟักทองบานๆเฮาแม่โจ้สิเอาหน่วยให้เบิ่งแหน่พี่น้องนี่ นี่ค่ะ แก่จัดค่ะ เบิ่งสีจนสีน้ำตาล ถ้าเกิดเขาบ่แก่จัดเขาจะมีสีเขียวเข้มๆนะจ๊ะเนาะ ถ้าอ่อนก็คือยังเขียวเขียวอ่อนอยู่ถ้า แก่กลางๆเนาะค่ะก็สิเป็น เขียวเข้ม ถ้าแก่จัดนี่ค่ะสีน้ำตาล ด้านในก็จะเป็นเหลืองแบบนี้พี่น้องนี่ เพื่อเขาเป็นแมงเป็นหยังเนาะนี่คือปลอดสารแม่จ้ะนี่ แม่โจ้ก็ ล้างทำความสะอาดเนาะค่ะแล้วเราก็ เอาเปลือกเขาออกเนาะค่ะเนาะเอาเปลือกฟักทองออกเราก็ นี่ล่ะค่ะฝานออกนี่เนาะได้ส่ำนี้เนาะจ้ะเปลือกแข็งพี่น้องเปลือกแข็งมากเลย นี่ค่ะ จะบ้านบ่ปลอดสารที่แท้ทรูเด้พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นอัน ฟักทองบ้านเนาะจ้ะเนาะฟักทองมีประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้อง แก่จัดหลายพี่น้องฟังเสียง <laughs> แม่โจ้สิเปลี่ยนมีดให้ได้บ่มันบ่ปานใด แม่โจ้ขอเปลี่ยนมีดเด้อจ้ะ นี่ได้อยู่เนี่ย <laughs> อันนึงบ่ปานใด นี่จ้ะ อันฟักทองมีประโยชน์เด้อพี่น้อง เบต้าแคโรทีนนะคะ ช่วยให้อิ่มนานนะคะ มีต้านอนุมูลอิสระเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้เราบ่เป็นโรคเป็นภัยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีวิตามิน A สูงนะคะ เบต้าแคโรทีนเขาจะช่วยบำรุงผิวเราเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ทานฟักทองนะคะจะได้อิ่มนานเนาะค่ะ บำรุงผิวเด้พี่น้อง ผู้หญิงนี่ต้องกินนะคะ <laughs> ผักทุกอย่างมีประโยชน์เบิดแหละเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มีประโยชน์ ในตัวเขาแหละเนาะจ้ะเนาะผักแต่ละอย่าง นี่ปลูกเองนี่ค่ะ ปลอดภัยเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนบ้านแม่โจ้เขาจะเอาฝากเนาะค่ะเนาะ ช่วงกับปีใหม่ล่ะพี่น้อง เฮาได้ผักปลอดสารมากินเฮาก็ดีใจเด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาปลอดภัยไร้กังวลเนาะค่ะ กินสบายใจพี่น้อง บ่ได้กังวลอิหยังเนาะค่ะ <laughs> อร่อยด้วย เพราะว่าไร้สารพิษ อร่อยแบบธรรมชาติเนาะจ้ะ <laughs> นั่นล่ะ แม่โจ้ก็เลยว่าเมนูแกงใส่หมูนี่เป็นหยังแซ่บเนาะค่ะ ซ้ำบ่หนำซื้อผักอีตู่มาพี่น้อง กำละ 10 บาทบักใหญ่ คันเหลือสิบ่ได้แกงหน่อไม้อีกซะติ <laughs> เนาะจ้ะ ว่าแม่โจ้ปากเป็นกำบักใหญ่เลย 10 บาท เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้คือแบบว่าเคิ่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง อีกเคิ่งหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ผักอีตู่บ้านๆ เฮาเนาะ ซื้อตลาดใหญ่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเพิ่นรับของชาวบ้านมาแหม มันกำใหญ่แล้วมันหอมดีแหมจ้ะ คันแมงลักตลาดมันสิเป็นใบใหญ่ๆ ยาวๆ เนาะ อันนี้มันใบน้อย ก็น่าสิของบ้านๆ แล้วเนาะจ้ะ พี่น้อง คันแม่นทำขนมหวานก็จะแซ่บเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเหลือเยอะแม่โจ้ก็สิทำขนมหวานเด้อพี่น้อง <laughs> จะนำเสนอคลิปขนมหวานอีกเลย แกงบวดฟักทอง <laughs> ว่าจะใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้จ้ะ เพิ่มรสชาติหวานธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวแม่โจ้เบิ่งอัตราส่วนก่อน ถ้าเหลือก็จะพาพี่พาน้องทำขนมหวานอีกเด้จ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อแม่โจ้เด้อ <laughs> วันนี้จัดเต็มเลยเมนูผักค่ะ ฟักทองบ้านๆ แม่โจ้จะชอบเอาเครื่องแกงมาลวนเด้อพี่น้อง เฮาต้องลวนให้หอมๆ เนาะ คั่วเครื่องแกงลวนหอมๆ ใส่หมูนะจ๊ะ บ่คาว อร่อย แล้วเฮาค่อยเติมน้ำ แล้วเฮาค่อยปรุงนะจ๊ะ ปรุงแล้วก็ปิดฝาให้เข้ากันเลย ให้เข้าเครื่อง เข้าพริก เข้าเกลือเนาะค่ะ เต็มถาดพอดีล่ะพี่น้อง เต็มหม้อ ทีนี้เรา จะ หั่นต้นหอมจ้ะแล้วก็เด็ดผักอีตูเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผักอีตูหรือผักนางตูผัก ใบแมงลักเนาะจ้ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าเราใส่แกงก็หั่น ประมาณ พอดีพอดีมาพี่น้องบ่ใหญ่บ่น้อยคันหั่นลาบเราจะหั่นเล็กเนาะค่ะ นี่เราก็หั่นชิ้นพอดีเพราะว่าเขาใส่แกงมันก็จะยุบเนาะพี่น้องเนาะ ผักจะยุบเนาะจ้ะ ทีนี้ก็ จะเด็ดผักนางตู ผักนางตูจ้า ผักนางตูผักนางตู นี่ค่ะ เรียบร้อย ฟักทองงามๆ10 บาทได้หลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเขายุบเนาะจ้ะ เขายุบเนาะเขาใส่เบิดโลดหอมอร่อย ช่วยขับลมจ้ะพี่น้องผักอันนี้ ช่วยขับลมในกระเพาะนะคะเป็น ยาบ่แม่นอันนั้นดอกค่ะพี่น้องลักษณะว่าเป็นยา สมานลำไส้เนาะพี่น้องเนาะ ขับลมขับ ลมในกระเพาะเนาะจ้ะ เวลาเขาใส่แกงเขาก็ยุบดอกพี่น้องใส่โลดเนาะใส่หลายๆโลด <laughs> ต้นหอม อัน เมนูเป็นเมนูอีสานเราต้องขาดบ่ได้เนาะจ้ะคือผัก ใบแมงลักหอมๆเนาะจ้ะ กินกับขนมเส้นก็แซ่บพี่น้อง ได้บุแม่โจ้อยากเฮ็ดขนมเส้นอยู่ <laughs> เฮ็ดเตาถ่านแหมพี่น้องมันจั่งหอม เห็นแม่ไก่เพิ่นกิน โอ๊ยแต่แซ่บอันตีนไก่อวบๆซะแล้วเนาะแม่ไก่เนาะ แม่โจ้มีน้ำยาสำเร็จนั่นล่ะจ้ะ มีน้ำยาสำเร็จเราก็สามารถเพิ่มพริกเพิ่มกระชายเข้าไปอีกได้เนาะค่ะน้ำยาสำเร็จคือแบบว่าเพิ่นตำใส่ปลาใส่เครื่องแกงมาเรียบร้อยเนาะจ้ะ เราก็เพิ่มเข้าไปได้เนาะจ้ะเพิ่มความเผ็ด ความอะไรที่เราชอบเนาะจ้ะตีนกงตีนไก่เนาะ เรียบร้อย ส่วนผสมต่างๆเรียบร้อยจ้าแกงอ่อมหมูใส่ฟักทอง แม่โจ้จะหั่นอันนี้ หอมแดงพี่น้อง จะพาไปตำเครื่องแกง ค่ะเดี๋ยวแม่โจ้พาตำเครื่องแกงเราจะได้ไปแกงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เครื่องแกงนะคะไปตำเครื่องแกงแกงอ่อมหมูใส่ฟักทองจ้าพี่น้องไปตำเครื่องแกงเลยจ้า ค่ะพี่น้องแม่โจ้จะตำเครื่องแกงเนาะค่ะเนาะตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้งพริกสดจ้าแล้วก็ใส่หอมแดงทีหลังเนาะจ้าพี่น้อง ตำพอหยาบๆเด้อจ้าพี่น้อง ตำพอหยาบๆเนาะ พอหยาบๆ ค่ะแม่โจ้ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงพอบุบๆพี่น้องพอให้เขาได้หอมเนาะจ้ะเนาะเราสิไปแกงแล้ว ไปแกง นี่ค่ะเรียบร้อยนี่ค่ะ ไปค่ะเราไปแกงอ่อมหมูใส่ฟักทองกันเลยจ้า ค่ะพี่น้องแม่โจ้ขัวเครื่องแกงก่อนเด้อค่ะเด้อ เครื่องแกงให้หอมค่ะเราจะเอาหมูไปลวนเนาะพี่น้อง หมูขัวใส่ให้หอมๆเนาะจ้ะ หอมๆเนาะจ้ะ คั่วให้หอมจ้าเราสิเอาหมูลงเนาะจ้ะพี่น้อง เครื่องแกงเราหอมเนาะจ้ะเราจะเอาหมูลงเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาหมูลงเลยนะคะ คั่วให้หอมเนาะจ้ะเนาะก็ประมาณ40-50%เนาะจ้ะพี่น้องเราก็ จะเอาน้ำล้างครกลงเนาะ หอมทะลุจอค่ะแอะแฮะแอะแฮะแล้ว ระหว่างเฮาขัวเด้อพี่น้องเฮา เติมเกลือลงไปเนาะค่ะนิดหน่อย ค่ะ พอเครื่องแกงหอมนะคะเฮาก็จะเติมน้ำล้างครกเนาะจ้ะเนาะ เร่งไฟจ้าพอเราเติมน้ำล้างครกก็เร่งไฟเนาะพี่น้องเนาะ เร่งไฟนะคะ โจ้จะปรุงเลยเนาะค่ะปรุงเลยแล้วเราก็จะเอาผักลงเลยเนาะค่ะเนาะปรุงใส่เกลือลงไปค่ะ เป็นแกงเนาะค่ะพี่น้องใส่เติม ดับคาวเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ตามชอบเนาะค่ะเนาะ เหลือบ่หลายมันจะใส่ไปเลย น้ำปลา ผงชูรสรสดีเนาะค่ะเครื่องก็เอาตามชอบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผงนัวจ้า แม่โจ้จะใส่รสดีนะคะ เราเห็นหมูเราก็เอาหมูเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เราจะเอาฟักทองใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะ จะได้สุกพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็ นี่ค่ะให้ฟักทองสุกพร้อมกัน ตอนท้ายเราจังมาใส่ใบแมงลักกับต้นหอมเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ฟักทองจ้าแม่โจจะบ่คนเด้อค่ะเพราะว่าเรา เฮ็ดแกงเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ให้ผักเขาถึงน้ำซุปจักหน่อยเนาะค่ะเราก็ ปิดไว้นะคะ ปิดฝาจ้าให้น้องสุกพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องใส่ใบอีตูจ้าใบแมงลักค่ะพี่น้องปึ๊บ ใส่เยอะๆเลยใส่ต้นหอมนำเนาะจ้ะ คนสักหน่อยนะจ๊ะ คนสักหน่อย สุกแล้วพี่น้อง ค่ะ เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ สุกเรียบร้อย ใช่ละหมู ค่ะ แกงอ่อมหมูเสร็จแล้วค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ แกงอ่อมหมูค่ะพี่น้อง หอมใบอีตู่ แอมหมูใส่ฟักทองค่ะ แม่โจ้จะตักเสิร์ฟค่ะ ฟักทองบ้านๆ นะคะ เห็นบ่ใบอีตู่พี่น้อง ยุบ <laughs> ยุบเนาะค่ะ มีความหวานของฟักทอง โอ้ย พี่น้องแซ่บเนาะค่ะ เห็นบ่ แซ่บๆ เลยจ้า มันถืกกันตั๊วพี่น้อง คันเฮาแกงอ่อมหมูอะ ใส่ฟักทองแล้วก็หอมใบอีตู่พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เนาะ เนาะค่ะเนาะ โจ้จะขอเพิ่มผักเข้าไปอีกนะคะ จะได้สวยงามเนาะจ้ะ เพิ่มผักแล้วก็เพิ่มหมูอีกนิดหน่อยค่ะ โจ้ขอเติมน้ำซุปอีกค่ะ จักหน่อย ผักเยอะๆ ค่ะ ชอบค่ะพี่น้องจ้ะ ผักเยอะๆ อร่อยเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว มาเด้อ ผู้ใดมาแซ่บๆ นำแม่โจ้นะคะพี่น้อง มาแซ่บๆ กับแม่โจ้นะคะ ชิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่ อร่อยค่ะพี่น้อง รสชาติดีเลยนะคะ แบบบ้านๆ กับข้าวเหนียวเฮาจ้ะ แกงฟักทองกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยจ้า แกงบ้านๆ เฮาเนาะจ้าพี่น้อง ฟักทองมีเบต้าแคโรทีนเนาะจ้ะเนาะ บำรุงผิวพรรณให้สดใสสวยงามเนาะจ้ะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเนาะพี่น้องเนาะ ผักบ้านๆ เฮาเนาะจ้ะ ของฝากจากขอนแก่นค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาทำเมนูแกงง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ แกงอ่อมหมูใส่ฟักทองเด้อจ้ะเด้อ ใส่ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลักหอมๆ จ้ะ แซ่บๆ กับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ สดร้อนๆ จ้ะ ข้าวสวยก็ได้พี่น้องจ้ะ กับข้าวสวยกะราดเลยเนาะจ้ะ แซ่บคือกันเนาะ ถ้าเฮาแกงลาวๆ นี่ก็อย่าลืมผักอีตู่เนาะจ้ะ หรือว่าผักใบแมงลักบ้านๆ เฮาเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะที่เข้ามารับชม ส่งกำลังใจเนาะค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่โจ้เฮ็ดแกงอ่อมหมูแบบบ้านๆ เนาะค่ะ ทำกินเองง่ายๆ เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แม่โจ้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของแม่โจ้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านจ้า ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีความสุขมากๆ นะคะ เฮงๆ รวยๆ จ้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ เลยจ้า ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย